ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวเบญจา คำจันทร์ โรงเรียนหนองกุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางสาวเบญจา คำจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่ สาม บ้านหนองหญ้ารังกา ตำบลราชพัฒนา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน หนึ่ง สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอง คุณครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม ครูเวรประจำวันจันทร์ ตอนที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเข้าสอนนักเรียนตรงเวลา ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ตรงเวลา ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมกับความเป็นครู สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยมีการสอดแทรก คุณธรรม จริยธรรม ให้กับผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ โดยการเป็นผู้นำที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ มีความเคารพผู้อาวุโสกว่า และเพื่อนร่วมงานทุกคน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสมตามมาตรฐานวิชาชีพครู โดยมีความรัก ความศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ารู้จักอดออม มีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการละเว้นอบายมุข ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนในทุกๆด้าน อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม หก จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ตอนที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดแสดงป้ายนิเทศ และผลงานนักเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาข้อมูลเพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ และความกระตือรือร้นในงานที่ได้รับมอบหมาย การทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีการจัดทำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และนำภาษามาประยุกต์ใช้ในการสอน ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และตั้งอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ทางส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอปฏิญาณตนว่าจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์และถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์อย่างสุดความสามารถ ขอขอบคุณท่านกรรมการที่มาประเมินและแนะนำด้วยความไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ